ทุกคนรู้จักคำว่ารถพยาบาล ห้าจี กันไหมคะ ว่ากันว่ารถพยาบาล ห้าจี ทำมาเพื่อเพิ่มโอกาสการรอดชีวิตให้กับผู้ป่วยฉุกเฉินในประเทศไทย ฟังดูแล้วเนี่ยดูมีความหวังมากๆเลยค่ะ ที่โรงพยาบาลแห่งนี้นะคะ ได้รับการสนับสนุนเพื่อยกระดับรถพยาบาลฉุกเฉิน ห้าจี Ambulance โดย ดีป้า จะพิเศษขนาดไหน เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ และตอนนี้นะคะ แต้วก็อยู่กับทีมงานโครงการ ห้าจี Ambulance จาก ดีป้า ค่ะ สวัสดีค่ะ ห้าจี Ambulance มีความพิเศษยังไงบ้างคะ
ค่ะโครงการ ห้าจี Ambulance ของเราอะค่ะ เราต้องการที่จะยกระดับโครงข่าย ห้าจี อะค่ะ ในประเทศไทยของเราที่มันมีความครอบคลุมกว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ให้มาช่วยผู้ป่วยฉุกเฉิน โดยเราอะค่ะต้องการที่จะให้เขามีโอกาสรอดมากขึ้น แล้วก็ลดความเสี่ยงค่ะทำให้รถพยาบาลรถฉุกเฉินสามารถเชื่อมต่อกับโรงพยาบาลผ่านโครงข่าย ห้าจี เป็นแบบ real time ค่ะ ซึ่งจะทำให้หมอสามารถเห็นเสียง เห็นภาพ หรือว่าเห็นสถานการณ์ที่เกิดเหตุ
แล้วในส่วนของอุปกรณ์แล้วก็เครื่องมือที่ติดตั้งมาในรถพยาบาล ห้าจี ล่ะคะ มีอะไรบ้าง
ภายในรถนะครับจะประกอบไปด้วยเทคโนโลยี สาม อย่างด้วยกัน เทคโนโลยีแรกจะเป็นเทคโนโลยีเรื่องของความปลอดภัยครับ จะเป็นเทคโนโลยีที่เป็นเรื่องของกล้องภายในรถนะครับ แล้วก็มีกล้องประจำตัวเจ้าหน้าที่ภายในรถที่จะคอยบันทึกภาพภายในรถ และส่งกลับไปยังโรงพยาบาล เพื่อให้ทางทีมแพทย์ที่อยู่ในโรงพยาบาลได้เห็นสถานการณ์ภายในรถ และก็อาการของผู้ป่วยครับ เทคโนโลยีที่ สอง จะเป็นเทคโนโลยีเรื่องของตัวอุปกรณ์ที่จะเข้ามาช่วยเหลือผู้ป่วยครับ ประกอบไปด้วยเทคโนโลยีของเครื่องกระตุกหัวใจไฟฟ้าครับ เครื่อง อี เค จี ครับ ซึ่งข้อมูลของผู้ป่วยครับจะถูกส่งมายังโรงพยาบาล ให้แพทย์สามารถเห็นข้อมูล และสามารถสั่งการรักษาได้อย่างทันท่วงทีครับ และสุดท้ายครับเรายังมีแพลตฟอร์มที่สามารถเชื่อมต่อแพทย์ที่อยู่โรงพยาบาลและบนรถนะครับให้เห็นอาการของผู้ป่วยได้โดยผ่านแพลตฟอร์มนี้นั่นเองครับ
เมื่อก่อนนะคะก็จะต้องรอผู้ป่วยเดินทางไปกับรถพยาบาลอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็มาถึงแพทย์ถึงจะค่อยมาตรวจเช็คอาการรักษาเบื้องต้น ถ้ามีรถพยาบาล ห้าจี ค่ะ ทุกอย่างก็จะเปลี่ยนไป
เชื่อเลยว่าหลายๆคนเนี่ยก็ต้องอยากได้รถพยาบาล ห้าจี เนี่ยไปให้บริการในเขตชุมชนของตัวเองเนาะ แล้วในส่วนของทางดีป้าค่ะ มีการต่อยอดโครงการ ห้าจี Ambulance ยังไงบ้างคะ
ในส่วนของการต่อยอดนะครับก็ต้องบอกว่าโครงการนี้เนี่ยเราสนับสนุน Tech ห้าจี ลงไปบนรถทั้งหมด สี่สิบ คันนะครับก็คือถ้าเกิดนับ สี่สิบ คันเทียบกับจำนวนรถพยาบาลทั้งประเทศ ก็จะเห็นว่า สี่สิบ คันนี้เป็นสัดส่วนที่น้อยมาก ก็จะต้องมีการต่อยอดขยายผลครอบคลุมทั้งประเทศครับในข้อที่ สอง ในส่วนของเทคโนโลยีใหม่ๆที่จะเข้ามาครับเราสามารถต่อยอดนำเทคโนโลยีใหม่ๆเข้ามา embed ในตัวรถได้ ตอนโครงการนี้เราติดตั้งตัวเราเตอร์ ห้าจี ไปแล้ว ตัวเทคโนโลยีใหม่ๆที่เข้ามา จริงมันก็ต้องใช้การสื่อสาร ห้าจี ในการช่วยเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเข้ามาก็จะสามารถใช้งานได้รวดเร็วมากขึ้นครับ
ด้วยภารกิจของดีป้านะคะ ไม่ใช่แค่ใช้กับเทคโนโลยีเพื่อการแพทย์ฉุกเฉินเท่านั้นนะคะ แต่ยังขับเคลื่อนทุกเรื่องให้คนไทยทุกคนมีเทคโนโลยีเพื่อใช้ประโยชน์ได้อย่างสูงสุดด้วยค่ะ วันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณคุณตวงคุณนายแล้วก็คุณภูมิมากๆเลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ พวกเราทั้งสี่คนก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย